มานาฟ เจอก็ดีเลย ฉันอยากเจอนายที่ออฟฟิศนะฉันงานยุ่งเลยไม่ได้ไปเจอนาย
มีอะไรหรือครับท่าน
ใช่ฉันอยากจะถามนายว่านายไปเอาลายเซ็นของเจวานเรื่องขึ้นเงินเดือนได้หรือยัง
ผมไปมาแล้วแต่เขาบอกว่าเขายังเซ็นไม่ได้ค่อยให้ไปหาทีหลัง
เจวานเนี่ยนะ ไม่รู้ว่าฉันคิดผิดหรือเปล่านะ แต่ฉันว่าเจวานไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เขาไม่ใช่คนดีเลย แต่เพราะว่าเขา จะแต่งงานกับอาชนาเราก็เลย ทำอะไรไม่ได้นะแต่ว่าช่างเถอะฉันไม่เห็นด้วยอยู่แล้ว
หมายความว่าไงครับ
มานะ ฉันไม่เคยคิดว่าเจวานจะเหมาะกับอาชนา อาชนาเป็นคนที่คิดถึงแต่คนอื่น แต่ว่าเจวานกลับคิดถึงแต่ตัวเอง สองคนจะเข้ากันได้ยังไง มานะ เจวานอาจจะดูเป็นคนดีนะ แต่ที่จริงแล้วเขาเจ้าเล่ห์มาก ฉันน่ะอ่านแววตาของเขาออก เขาทำทุกอย่างเพื่อผลประโยชน์ทั้งนั้น ฉันห่วงอาชนานะ ถ้าหลังแต่งงานเขาแสดงธาตุแท้อาชนาจะเป็นยังไง ชีวิตของอาชนาจะต้องพังแน่ๆนายก็รู้จักอาชนาดี อาชนาน่ะทนทุกอย่างแต่ว่าอาชนาไม่ยอมให้ใครว่าสามีของตัวเอง ช่างเถอะ ฉันไม่รู้ว่าพระเจ้าเล่นอะไรกับพวกนายอยู่ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับพวกนายมันไม่ถูกต้อง ถ้านายกับอาชนาได้คบกันตั้งแต่แรกป่านนี้เรื่องมันก็คงไม่เกิดขึ้นหรอกนะนายน่ะเหมาะกันยิ่งกว่าอะไร แต่ช่างเถอะพูดไปก็เท่านั้นแหละ แล้วนี่จะไปไหนนะมาฉันจะไปส่ง
ไม่ครับ ผมจะกลับรถไฟ พอดีผมมีธุระผมต้องไปก่อนละ
โอเคฉันจะไปเหมือนกันนะแล้วก็พรุ่งนี้ไปเจอฉันที่ห้องทำงานด้วยนะฉันจะจัดงานเรื่องเงินเดือน
ได้ครับ ไม่ เราจะไม่ยอมให้อาชนาชีวิตพัง เราจะต้องดูว่าเจวานเป็นคนยังไงกันแน่
สวัสดีค่ะแม่ สวัสดีค่ะพ่อ
สวัสดีลูก
สวัสดีนะ นี่ว่าเธอ แกดูเหนื่อยจังเลยนะ
ไม่ค่ะแม่
เห็นแกอาการแบบนี้แล้วยังเกือบแกเพิ่งหายจากโรคมาอย่างนั้น
แม่ไม่ใช่แบบนั้นนะ
แม่รู้ ว่าแกน่ะไม่ชอบที่แม่พูด แต่จะทำยังไงได้ล่ะหัวใจแม่มันขาด นี่ว่าเธอ ทำไมถึงทำแบบนี้ฮะ ทำไมจะต้องเอาชีวิตลูกตัวเองไปเสี่ยงด้วย งานมันจำเป็นมากหรือไง อยู่บ้านพักที่บ้าน นี่บอกแม่มาสิ แกอยากพิสูจน์อะไรกันแน่ฮะ ที่แม่อยากจะพูดก็คือ ความหัวดื้อของแกน่ะจะทำให้เด็กเป็นอันตรายนะ
เด็กเด็กเด็กแม่หนูขอละเลิกพูดเรื่องนี้ได้แล้วนะ ได้ยินเรื่องเดิมๆแล้วหนูเหนื่อยจะตายอยู่แล้วหนูมีชีวิตมากกว่าการเลี้ยงดูลูกนะคะแม่เข้าใจไหม
วาชาผิดแล้วนะ
เดี๋ยวก่อนนะคะพ่อ พูดเรื่องนี้แล้วทั้งที หนูจะพูดให้แม่เข้าใจก็แล้วกันนะ แม่คะ แม่ห่วงสุขภาพเด็กที่ยังไม่เกิดด้วยซ้ำแต่แม่ไม่ห่วงลูกสะใภ้ของตัวเองเลยที่อยู่ตรงหน้าแม่ทุกวันทุกวันแบบนี้นะ ทำไมกันล่ะคะแม่
ว่าอย่างไงนะวาชา พูดอะไรเนี่ยฮะทำไมถึงเปลี่ยนเรื่อง ที่แม่จะพูดก็คือ อย่าทำให้ตัวเองเหนื่อยเกินไปสิวาชา มันจะกระทบกับเด็กได้นะ
เห็นไหม หนูบอกแม่แล้วแท้ๆเลยแต่แม่ก็ยังเอาแต่พูดถึงเด็กๆอยู่ได้น่ะ หนูน่ะมีความฝันมีเป้าหมาย หนูอยากจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จมันคือความฝันหนูแม่เข้าใจไหม แล้วยิ่งไปกว่านั้นหนูพยายามแล้วที่จะดูแลสุขภาพของตัวเองค่ะแม่ แต่ว่าพ่อกับแม่น่ะก็ยังไม่เข้าใจหนูอยู่ดี หนูรู้สึกว่าหนูเนี่ย เป็นแค่คนที่จะมีหลานให้กับบ้านนี้เท่านั้นไม่ใช่อะไรอื่นเลยค่ะแม่
นี่มันอะไรกันวาชา การเป็นแม่คนนะมันเป็นความภูมิใจของผู้หญิงนะเข้าใจไหม
แม่คิดแบบนั้น มันก็คือความคิดของแม่ไม่ใช่ของหนู แล้วหนูก็เชื่อนะคะเรื่องการที่จะมีอิสระหลังการแต่งงานน่ะหนูไม่คิดนะว่ามันเป็นเรื่องที่ผิดน่ะ หนูขอพูดตรงๆก็แล้วกัน ตอนนี้หนูไม่พอใจกับการกระทำของแม่เลย บางทีหนูคิดว่ามันอาจจะดีกว่าด้วยซ้ำถ้าเด็กคนนี้มันไม่มาขวางทางหนูแบบนี้นะ
นี่วาชา
เราจะทำไงดี ขอคุยกับอาชนาเรื่องเจวานดีไหม แต่ว่ามันไม่ถูกนะสิถ้าเราจะพูดไป แต่เพื่ออาชนา เราจะต้องพูด ถ้าสาธิตกับอาทิตย์คิดถูก เราก็ต้องเตือนอาชนาให้รู้ตัวซะก่อน ก่อนที่จะสายเกินไป
อาชนาใครโทรมาน่ะ
แม่ เพื่อนหนูโทรมานะคะ เดี๋ยวหนูมานะ ฮัลโหล
ฮัลโหลอาชนา
มีอะไรเหรอมานาฟ ทำไมทำเสียงแบบนั้นล่ะ
คืออาชนาฉัน จะโทรไปถามสุขภาพของเธอ เธอดูไม่สบายฉันเลย โทรมาถามว่าจะเป็นยังไงบ้าง สบายดีหรือเปล่า
ฉันสบายดีมานะ
โอเค อาชนา เจวาน เขาได้พูดอะไรกับเธอบ้างหรือเปล่า เขาเห็นเราอยู่ด้วยกันฉันก็เลยคิดว่า
ไม่ เขาไม่พูดอะไรนะ มีอะไรหรือเปล่ามานะ เธอโทรมาถามแค่นี้จริงๆนะเหรอ ฉันคิดว่าเธอน่ะมีอะไรอย่างอื่นที่อยากจะพูดแน่ๆเลย แต่เธอไม่กล้าพูดมันออกมา
โอ้ว้าว นี่ก็แสดงว่าอาชนาเนี่ย แอบคุยกับมานาฟ อาชู คอยดูเรื่องสนุกก็แล้วกันนะ
ไม่อาชนา ฉันโทรไปถามเรื่องสุขภาพเฉยๆงั้นไม่เป็นไรฉันวางสายดีกว่า ขอให้โชคดี
ฉันรู้สึกว่ามานาฟ มีเรื่องอื่นจะพูดแน่เลย แต่ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องอะไร
อาชู ใครโทรมานะ เหมือนเธอน่ะคุยกับมานาฟอย่างนั้นล่ะนะ
ใช่พี่มันจู หนูคุยกับมานาฟค่ะ
เนี่ยชูเรื่องเกิดขนาดนี้แกยังไม่เข้าใจเหรอแกทำผิดอยู่แบบเดิมๆแบบนี้อยู่ได้ อาชูแกอยากจะปล่อยมานาฟออกจากคุกแล้วเราต้องทะเลาะกับทุกคนอย่างนั้นเหรอ แกพอใจแล้วนี่มานาฟออกจากคุกมาแล้วแต่ว่าแกยังคุยกับมานาฟอีกอย่างนั้นเหรอ ถ้าเจวานกับครอบครัวเขารู้เข้าล่ะอาชู พี่ไม่เข้าใจว่าทำไม เราต้องพูดเรื่องนี้กับแกซ้ำๆแบบนี้ด้วย
ใช่อาชู วินนท์น่ะก็พูดถูกนะ เธอน่ะ จะแต่งงานกับเจวานอยู่ไม่ใช่หรือไง หรือว่าเธอลังเลแล้วล่ะ
แม่คะ มานับโทรมาเพราะว่าเขาอยากรู้ว่าหนูสบายดีหรือเปล่า
อาชูไม่ต้องอธิบายอะไรทั้งนั้นนะ เพราะว่าแม่น่ะ เชื่อใจลูกสาวของตัวเอง
พ่อนั่งคนเดียว กินอาหารค่ำหรือยัง ผมรู้ว่าพ่อรอผมอยู่ ผมบอกหลายครั้งแล้วว่าไม่ต้องรอผม มีอะไรเหรอพ่อ พ่อดูไม่สบายใจ วาชากับแม่แกทะเลาะกันอีกแล้ว ฟังนะพ่อน่ะเป็นห่วงมาก เพราะว่าสุขภาพของหลานพ่อมันต้องได้รับผลกระทบไปด้วย พ่อ ผมห่วงผมเหนื่อยด้วย ผมอธิบายให้แม่ฟังแม่ก็เสียใจ อธิบายให้วาชาฟังวาชาก็หาว่าผมเข้าข้างแม่ แต่ลูกเราต้องทำอะไรหน่อยนะตอนนี้เลยถ้าไม่อย่างนั้น แกก็รู้ผลที่ตามมาใช่ไหมเพราะเรื่องของอาชวินบ้านเราเกือบแตกถ้าเกิดเรื่องแบบนั้นขึ้นอีก พ่อคงจะทนไม่ไหวแน่เลย พ่อไม่อยากให้มันเกิดขึ้น พ่อ ถ้าว่างั้นผมจะพยายามนะ แต่ว่าทั้งสองคนนี้น่ะดื้อมาก เอางี้นะ แกไปอธิบายวาชูพ่อจะอธิบายให้แม่แกฟัง อธิบายให้วาชูฟังด้วยนะ เพราะว่าวันนี้วาชูพูดว่ารู้อย่างนี้ไม่มีลูกซะจะดีกว่า พ่อไม่ชอบเลย วาชา
สถิต มาก็ดีเลยนะ ขอคุยด้วยหน่อยสิ
สิ่งที่เธอพูดเกี่ยวกับลูกมันไม่ถูกต้องนะ
ว้าว เรายังไม่เริ่มคุยกันเลยนะ เธอรู้เรื่องเข้าซะแล้วเหรอ
วาชา
อย่างน้อยเข้าใจฉันหน่อยสิสาธิต เธอจะตัดสินใจได้ยังไงว่าอะไรผิดอะไรถูกโดยไม่รู้ความจริง ฟังนะสาธิต รู้ใช่ไหมว่าฉันน่ะชอบอิสระมากแค่ไหน เพราะว่าฉันมีลูกฉันก็เลยมีขีดจำกัดขึ้นมานะ สาธิต ฉันไม่คิดนะว่าฉันจะท้องน่ะ ฉันไม่มั่นใจด้วยซ้ำว่าตัวเองจะเป็นแม่ที่ดีได้หรือเปล่าด้วยซ้ำรู้ไหมสาธิต เมื่อไหร่ที่ฉันอยู่คนเดียว ฉันน่ะจะคิดตลอดเลยนะ ฉันรู้สึกว่าฉันน่ะ ลืมคิดถึงความสุขของตัวเองไป แล้วไหนแม่เธอจะยังห่วงเด็กเกินกว่าเหตุอีก ฉันเสียใจด้วยนะสาธิต เธอลองคิดสิ หลังจากที่เรามีลูกแล้ว ถ้าเราเลี้ยงลูกได้ไม่ดีล่ะ เราจะทำยังไง จะทำยังไงดี ฉันคิดไม่ออกเลยนะ
มากับฉัน
จะไปไหนอะ
มาเถอะนะ
สาธิต
วาชาเห็นนี่ไหม พวกเขาน่ะไม่มีบ้าน พวกเขาไม่มีข้าวกิน แต่ว่าเธอ เป็นแม่คน เธอรู้สึกว่าความเป็นแม่ทำให้เธอมีกำลังใจ มันทำให้เธอเข้าใจ วาชาผู้หญิงคนนี้ไม่มีอะไรเลยนะ เธอเลี้ยงลูกเธอได้ ทำไมเราจะทำไม่ได้ล่ะ ทำไมเราจะทำให้ลูกของเรามีความสุขไม่ได้ล่ะ ฉันไม่ได้กดดันเธอนะวาชา ฉันไม่ได้บังคับเธอ ฉันอยากจะให้เธอมั่นใจว่าลูกของเราจะไม่หยุดความฝันของเธอ เราทำทั้งสองอย่างได้พร้อมๆกันเลยนะวาชา วาชา ฉันพาเธอมาที่นี่ เพื่อที่จะให้เธอเลิกกลัวการมีลูก เธอคิดว่าชีวิตเธอจะจบแต่มันไม่ใช่ มันไม่จริงเลยนะวาชา เธอน่ะคิดไปเอง ฉันให้เธอคิด ลูกเป็นลูกของเรา วาชา ไม่ว่าเธอ จะเลี้ยงลูกหรือเปล่า แต่ว่าตอนนี้เธอก็ท้องไปแล้ว ฉันอยากให้เธอรู้สึกรักลูกซะ ลูกเป็นเหมือนของขวัญของเรานะวาชา เธอเทียบพวกเขากับอะไรไม่ได้เลยนะ ยอมรับมันซะวาชา ว่าเธอต้องเป็นแม่คนแล้ว การมีลูกน่ะมันไม่ได้น่ากลัวเลย มันจะทำให้เธอมีความสุข
อ๋อมานาบเมื่อวานแม่วานทำธุระได้ทำหรือเปล่า
เรียบร้อยครับ เดี๋ยวนะแม่ นี่ครับแม่
เอามาเต็มจำนวนใช่ไหม นี่มานาบ แล้วทำไมมันถึงน้อยกว่าที่แม่บอกล่ะ
ใช่แม่มันน้อยกว่าที่แม่บอก มันน้อยไปกว่า10,000ที่ปีที่แล้วผมยืมเงินเพื่อนตอนพิธีตั้งชื่อซาชินไง ผมเลยคืนไป ก็เลย
ช่างเถอะช่างเถอะ ปีนี้น่ะแม่ก็จะเปิดร้านขนาดเหมือนปีที่แล้วเลย แม่จะต้องไปจ่ายเงินส่วนแรกก่อนใช่วิมาลากับลักษมีจะช่วยแม่ด้วยลูกก็ต้องไปช่วยแม่เหมือนกันนะ ฮัลโหล
นี่เจวานะครับมานับอยู่ไหม
เอ้ยนี่โทรมาทำไมเดี๋ยวนะ มานาบ เจวานโทรมาน่ะเขาอยากจะคุยกับลูก โทรมาทำไมเนี่ย แม่ไม่ค่อยชอบเขาเลยนะจะบอกให้ตอนเจอกันครั้งแรกน่ะก็รู้เลยว่าเขาเป็นคนไม่ดีเขาเหมือนบ้าทำไมสุโรชนาถึงเลือกเขาให้กับอาชนานะแม่ไม่เข้าใจเลยโอ้แต่ช่างเถอะแม่จะไปแคร์อาชนาทำไมล่ะอ่ะนี่
ฮัลโหล
นายเอาเรื่องฉันไปฟ้องคุณสาธิตเหรอ
คือผมแบบ
ฉันบอกให้รอไม่กี่วัน ทำไมต้องไปฟ้องคุณสาธิตด้วย คุณสาธิตเรียกฉันไปที่ห้องแล้วไปต่อว่า ฉันจะหนีไปไหนหรือไง กลัวว่าตัวเอง จะไม่ได้ขึ้นเงินเดือนอย่างนั้นเหรอฮะ ทำไมถึงต้องทำอะไรแบบนี้ด้วย
คือว่าผมแบบ
ฟังฉันให้ดีนะมานะ ถ้านายเล่นเกมกับฉัน นายตกงานแน่ ฉันจะทำให้นายตกนรกทั้งเป็น เข้าใจนะ
นี่ตักเลยตักเลยเนี่ยตักเลยไปเอาถ้วยชามมาเร็วเข้า
เครื่องเทศนะ ได้
ลุกมาล้างเม็ดผักชีด้วยสิล้างเม็ดผักชีด้วยเธอไม่เห็นทำอะไรเลยนะฮะรีบๆทอดเข้าสิโอเคนะ ฮะทอดเลยทอดให้เหลืองกรอบคนน่ะชอบให้มันกรอบๆเข้าใจไหมนะ
แต่นี่ ยังโกรธมานับอยู่เหรอ เชื่อฉัน ฉันไม่ได้ทำอะไรผิด
นี่สาธิตฉันว่าเราคุยเรื่องนี้กันแล้วเนี่ย ฉันเคารพการตัดสินใจของนายนะในฐานะหุ้นส่วน ตอนนี้ไม่ว่าฉันจะพอใจหรือเปล่าฉันก็ทำอะไรไม่ได้หรอก มานับกลับมาทำงานแล้วนี่ ไม่ต้องมาคุยเรื่องนี้อีกแล้วล่ะ เจวาฉันไม่ชอบซาชินในจุดนี้ เขาทำให้ทุกคนมีความสุข เอาใจทุกคน แต่มันไม่จริงหรอกนะ เราเอาใจทุกคนไม่ได้หรอก บางทีเราก็ต้องหัดเอาเปรียบบ้าง
ใช่ท่าน ผมก็เชื่อแบบนั้น ถ้าทุกคนในโลกเป็นเพื่อนเราหมด แสดงว่าเรามีจุดอ่อน แต่ถ้าเรามีศัตรู แสดงว่าเราก็ได้ก้าวหน้าเหนือคนอื่นไปแล้ว ได้ประสบความสำเร็จ
อืม เยี่ยมมากเลย พูดได้ดีมากนะ
ขอบคุณท่าน ท่านไม่ว่าท่านจะคิดยังไง แต่ท่านน่ะใช่สำหรับผม ท่านไม่ต้องห่วงเลยนะท่าน
อันนี้สวัสด
สวัสี ดีค่ะ
สุโรชนาเป็นยังไงบ้าง ไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยนะ
ฉันน่ะยุ่งกับการทำงานบ้านนะคะ มาสิ ฉันจะแนะนำให้รู้จักอนาคตลูกเขยฉันมา
เออ
เจวาน นี่เพื่อนของป้านะ
สวัสดีครับ
เขาคืออนาคตสามีอาชนา
แต่ว่าอาชนาน่ะแต่งงานกับมานาฟไม่ใช่เหรอ
ไม่ พวกเขาไปกันไม่ได้นะ ก็เลยหย่ากันแล้ว
โอ้เสียใจด้วยนะฉันไปต่างจังหวัดแป๊บเดียวไม่รู้ว่าเกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นน่ะ แล้วอาชูอยู่ไหนเหรอ
เออ นั่นไง เธอมาแล้ว
อ๋อ อาชู อย่าเศร้าไปเลยนะ บางทีความสัมพันธ์ของเราน่ะมันอยู่ได้ไม่นานที่ทำได้ก็คือต้องลืมมันไปซะ จากนั้นก็ต้องเริ่มต้นใหม่เพราะว่าฉันมั่นใจว่าความสัมพันธ์ครั้งใหม่ของเธอ จะต้องประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนเลยทีเดียวและป้าน่ะ ก็ขอพรให้พระแม่ทำให้เธอมีความสุขนะ
เดี๋ยวหนูมานะคะ
เดี๋ยวฉันมานะ อาชู อาชูลูกโอเคไหม
โอเคค่ะแม่ หนูไม่ได้เป็นอะไรค่ะ
มาเร็วเข้าทุกคนมาเต้นกันเถอะพี่คะเร็วเข้าพี่คะนี่พี่มันจูเร็วเข้าสิคะพี่วาชาด้วย
อืม ใช่ โอ้โอ้ โอเค
นี่ทุกคนอันนี้ค่ะนี่ดาเมศเร็วเข้าสิ อันนี้รับเลยค่ะเอาละค่ะทุกคนได้หมดแล้วนะ มาเร็วเข้าค่ะ มาทางนี้เลย
แม่คะ แม่ไปเถอะค่ะ หนูโอเคนะ และหนูก็มีความสุขด้วย
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ แม่เองก็คงจะมีความสุขมากๆเลย
ป้าครับ ไปกันเถอะ
มานะ การเต้นรำจะเริ่มแล้วนะ ไปกันเถอะ
ไม่อะคือว่าชเรานี้ ฉันเต้นไม่เป็นนะ
โกหกจริงๆเลยนะ ลูกน่ะเต้นดีจะตายในวันเทศกาลวันก่อนน่ะ
แม่คือ
ปีที่แล้ววันนวราตรีแกก็เต้นได้ดี แกโกหกทำไมล่ะเนี่ยฮะ แกจะต้องทำอะไรกันเชียวฮะขาข้างหนึ่งตรงนี้ ขาข้างหนึ่งตรงนั้น แม่น่ะ เป็นคนสอนเขาเต้นเองโอ้วายวายวายอ๋อ
เออแม่
แม่
ตอนแก่แบบนี้นะอะไรก็เกิดขึ้นได้ เต้นไปเถอะหน้า เรื่องง่ายแบบนี้น่ะ ทั้งสองคนยังเด็กไปเต้นเลยฮะ ไปเต้นรำไปเต้นรำให้สดชื่นชื่นใจ สมวัยเป็นวัยรุ่นน่ะ <laughs> ฮะเชื่อไหม
แม่ใช่มานับพาชราวดีไปเต้นด้วยนะ
อ่ะใช่
ถ้าชราวดีไปที่นั่นเนี่ยต้องเกิดเรื่องแน่เลย
นี่แต่แกจะพูดแบบนี้ทำไมล่ะเนี่ย อ่ะไปเถอะไปชราวันนี้ต้องการแบบนั้นนี่ไปเถอะลูกไป
ก็ได้ ไปเถอะ
แล้วนี่อาจิตมัวยืนอยู่ทำไมล่ะเนี่ยฮะพาวันดูไปเต้นด้วยสิวันดูนะอุตส่าห์ใส่ชุดสวยขนาดนี้ไปสิจะอายทำไมล่ะฮะไป วันดูก็อยากจะเต้นเหมือนกันน่ะไปเถอะ
นี่ฟังนะผมว่าเราไปกันดีกว่า
ลุงครับ เราเพิ่งมา ถ้าเรารีบไปพระเจ้าจะไม่พอใจนะครับ อยู่กินอะไรหน่อยนะครับ อยู่กันต่อแล้วก็ค่อยกลับนะ สาธิตพูดถูกนะ